กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเที่ยงๆพี่น้องป้ารู้สึกว่า
ฮ้อนกะฮ้อนกะโด
เหือพี่น้องเอ้ย
จากสิไปอยู่ทั้งแดนไหน
ป้าเธอมีจืด
โอ้ยอยากมีน้องเย็นเย็น อยากมุดลงดอกทั้งพื้น
อุ้ยหมดน้ำได้ยังไง
มันก็ได้หันแล้วจากสิเป็นหรือตายยังบ่ฮู้ได้เด้ออุ่น
<laughs>
แต่ทั้งอามุดกามุดใดย่านแต่ลอยเนาะบ่ได้ ยันตายแท้
ตายแท้
ยันตายแท้
แท้
แม่นอีหลี ละนาม
ผมหล่นพี่น้องเอ้ย ผมหล่นไหม
อานี่คันว่าผมลนนั้น ยังบ่โทดอกทั้งใดดอกผู้ฟังเอ้ย
ฮ้อนแน่
ทั้งลุมบ่เด้นอบ่ได้ลนบ่นอเจ้า
แม่จืดเลยถ้าแม่จืดดู
แม่ยายจื่นมันก็ฮ้อนอุกเอาเลยมาเจ้าลองลำอยู่ สีไปโคกกะบ่ได้เลยนั่งนินมันอยู่เฮือน
นางลิ้นบ่ได้แล้วนี่นะเดี๋ยว
นั่งกะนั่งบ่ลาลานั่งเบิ่งดอกไปหลาย เบิ่งตีมันลดย้ายไปเบิดคันสู่เฮือนดอกทั้งพี่ บ่จักมาดอกอยากเอี่ยวน้ำกันกะพร้อมพำยากนำเป็นหมอลำมีแต่ผู้ดอกอยากจ้างมีแต่ผู้นั้นอยากจ้าง ช่างยายเท่าบ่อยากไป ผู้นั้นก็เว้าผู้นี้ก็เว้าอยากจ้างแน่ยายจืนเอ้ย
อืม
อยากให้ไปลำดอกเด้นอบอนเขาทำบุญพุ่น
โอ
เขาที่ทำดอกบุญแจกทั้งไก่บ่ว่าขาบ่ว่า
้
ขั้นว่าจ้างดอกไก่ไก่แม่ยายจืนกะบ่กิน อันนี้เบิ่งแน่ที่เขากะจ้างอยู่พุ่นเขากะงานอยู่พุ่นสิมาจ้างแม่ยายจืนแม่ยายจืนกะบ่ไป ขี่รถกะบ่ได้มันอยากแน่เป็นวิน
ขี่รถบ่เป็น
แต่เศร้าเศร้าเด้อบ่ได้ไปดอกซุ่มเจ้า
อืม
เขาก็เลยเสียใจแท้กลับเมือนกะเลยยา แม่ยายจืนบ่ได้เด้อเว้าดีๆกะได้แม่ยายจืนเพิ่นบ่ไป ขั้นแม่นแถวบ้านไกลบ่จ้างแน่ก็ไปนะผู้ฟังเอ้ย โอ้ยแม่ยายจื้นแม่นบ่มีพ่อต่างกาได้ลำดอกเด้อเจ้า ขอ ทุกท่าน แม่ยายจื้นเพิ่นสิขอขอบคุณทั้ง เอฟ ซี นั่นทุกท่านขันวันนี้ แม่นอีหลีซุ่มเจ้าแม่นอีหลี บ่ฮักกะอย่า อย่ามา หลอกลวงกันนะ ขอบอกเลยนะ คันบ่ฮักบ่ต้องโทรมา ตั้งแต่ก่อนก่อน แม่ยายจื้นเพิ่นก็ลืมเบิดแล้วนะ
เพิ่นลำพี่น้องเอ้ย ลำไปยาย
บาดนี้ต่อมา อย่าโทรมาเด้อเจ้าอีกเลย ขอยกมือขึ้น ลาแล้วเด้อเจ้าทุกทาน โอ้แม่ยายจื้นก็ลองไปจังได้ก็ได้ เฮ้ย
<laughs> พี่น้องเพิ่นสิอิ่วผายพี่น้องมื้อนี้ได้จักตอนจักย่ำเลยยาย
บ่ได้ดอกข้าแต่ลูกตะลาน
คือว่าจังซั่น
โอ้ยจะหน่อยกับผู้นั่นผู้นี้อยู่
อืมลูกหลาน
อย่ามาหาสอเด้อบาทนี่เด้อ
ตายคือว่าจังซั่นนะ
อย่ามาหากุกอย่ามาหากวนได้สิเอี่ยวผายใส่ อกใส่ใจ สามมื้อก็บ่ได้พ่อผืน
ปกติมื้อละมื้อละพื้นบ่จะอิ่วนะ
โอ้ย ปกติมันก็ได้มือหอดสามผืนพอแล้ว
ป้าคือไวแท้
อืมบ่ได้คือ
<laughs> กดเครื่องจักร
เดี๋ยวนี้บ่ได้คือเก่า พอว่าเฮาเท่าแล้วแต่เหือแหงก็ยังทนไหว
อะนะ
หากมีใจโน้พวกศรัทธา
แพทย์อะไรนะ บาริซอ
โนเจ้าถูกไปก็ยังทำงาน
หมอบ้านนอกพี่น้องเอ้ย
ขอเอิ้นผ่าน พวกทานทุกทุกคน
อยู่นำพ่อ
อยู่ในเฮือนกะสุกกะสนถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน ไผเด้สิเคยนั่งลิน อยู่ซื่อๆบ่มีได้กิน เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย แม้นทนเมื่อยก็ยังพอสู้ อยู่เฮือนอยู่บ้านคันขี้ค้านบ่มีแล้วสิได้กิน ทำจนเป็นวินแม่นบ่มีก็ยังพอได้อยู่ ถ้าเฮาใจสู้ พอได้อยู่กินไปวันวัน
มาพังนำกันเด้อปะลุงเด้อ
ขอผากสำเนียงเสียงเพลงน้อมแม่ใหญ่เจิญ กลางค่ำกลางคืนแม้นสีสู้นออยู่บ่ถอย ใจอดใจออมเพื่ออยากได้นอเลี้ยงครอบครัว มีผัวก็พอได้ซอย แต่มีลูกน้อยก็พอได้ดู ขอเอาแห้งสู่ บุกบืนน้อเจ้าสู้ต่อ ขอปากคุณหลายหลายอย่าเผาหายเด้อแม่ใหญ่จืน
สุดๆเป็นกำลังใจเพิ่นเข้ามาในเด้อพี่น้องเอ้ย
เพื่อบุกเพื่อบืนคันบ่สู้กะบ่ซ้ำนี้ บ่เอาอีหลี บ่มีกินเด้อบ่มีอยู่
เพิ่นอิ่วผายไปนำก็ร้องเพลงไปนำพี่น้องเอ้ย
บอกหมู่ทั้งคน
ร้องเพลงให้ เอฟ ซีฟัง
อย่าขีดสับสนก็อย่า
ร้องเพลงให้พี่น้องฟังพี่น้องเอ้ย
ถ้าเฮา มีแหงมีมือก็ได้กินนอไปวันวัน ขอขอบพระคุณ ทั้ง เอฟ ซี เด้อเจ้าทุกท่าน
สดสวดพี่น้อง
แม่ยาจืนบ่ได้คาน ขอสู้ไปเด้อเจ้าทุกคน
เออ
ถ้าโลกอกหัก อย่าเผาสัง เด้อพวก เอฟ ซี
เป็นกำลังใจแม่จืดหน่อยเด้
ถ้าบุญเฮามี
อ
ยังสิพอกันเด้อซุมเจ้า
เกี่ยวกับโควิดแม่เล่าแน่
บ้านเฮายังมี บุญเฮามียังสิกลับมาบ้านเก่า อยู่เมืองนอกก็สร้างได้ เด้อ บ้านเกิดเมืองนอนของเฮาก็ยังมีอยู่เมืองลาวเด้อ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเด้อเมืองลาวเฮาเอ่ย อยู่ป่าอยู่ดง อันนี้ก็พอได้อยู่ สนุกสำบาย แต่ทุกใจนอกกาตามแต่ แต่ทุกกายนอกกาตามสาง แต่ร่างกายเฮายังมันว่าง อย่าเผาหัวเด้ออย่าเผาลอ ขอบอกทุกคน แม้นสิจนคือแม่ใหญ่จืน จนบ่เครียดบ่หายจนแต่กายนอกเก้ากายา ใจยังสู้ เด้อสู้โลกนั้นทุกคน แม่นสิจนก็ตามแต่ แม่พาไปเจ้าอยู่ป่า
อืม <laughs> ปรับหอดฝ่ายเลย
ขอปากคุณเด้อไทยทั้งเอฟซีนั่นทุกท่าน
เทิงลำเทิงเต้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นลำให้ฟังนะ
อันนี้โนแม่ยายจื้อนางอยู่บ้านกะใจนั่นเจ้าอยู่ดอน แม่นสิได้เลือดร้อนก็ตามแต่ดอกนิ้วใด แม่ยายจื่นลาวก็อดบ่ไหวกะนั่งโนลำลองโอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่ยายจื่นนี่บ่ได้เกลียดบ่ได้เกลียดบ่ได้หายบ่ได้สั่งบ่ได้เบื่อ
อืมเพิ่นลำแล้วพี่น้องเอ้ย แม
ใจสบายปล่อยว่างพี่น้องอิหยังก็ตามแต่บ่เก็บมาใส่ใจและเป็นความสุขพี่น้อ
่ แม่น
ง พอได้กินก็กินไปจนกระตายดอกพี่น้อง
<laughs> แม่น
แม่จื่นก็เคยเป็นหมอลำหมอร้องจะเถื่อดอกพี่น้องเอ้ยตะกี้น่ะเป็นหมอลำอยู่ได้
ตะกี้เป็นอยู่บ่ หมอลำเลี้ยงควายตะกี้นะ
ไปโผดข้าเจ้าตะกี้นั่น
เออ
ไปโผดข้าเจ้าโซ่ลายแหล่ไปโผดแล้ว
เพิ่นเป็นยาแม่เป็นหมอลำแบบ
แล้วเป็นเป็นแล้วเป็นหมอลำเพิ่นว่าอัน
ลำอะไรหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ลำมึงดู ลำมึงดูว่าสันควรเข้าไปทางใด
อ่า
เนี่ยจื่นก็ขึ้นลำโลด
อืม
อันนี้แหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าได
อ่า
และว่าสิติดดอกตามสนบันดลเบื้องสากล ทั้งสังขารวิญญาณแล้วนั้นไปจอดยังทางคุณเจ้าบอนใด หรือเราไปนั้นอยู่ซ่อนน้ำแน่น้ำผัวบ่โน หรือเราไปดอดอยู่ซ่อนน้ำมันดาบิดา ผู้เราตายแมนบ่โนโนเจ้า
โอ้เพิ่นรำแบบนี้แม่อืม
อันนี้ว่าสินำให้เห็นหูนำไปให้เห็นบอนหรือไปนอนอยู่ป่าไม้ดงดอนนัดป่าใด
อืม
เล่าสินำเบิ่งให้ได้สิไปอยู่ดอกทั้งใดคันว่าเห็นกับตากะสิเอาดอกขึ้นบาน และมาเด้อลาบุตรีตา ลูกลาแม่มาเด้อ โอ้ยทั้งสังขารวิญญาณเจ้ากะมานั่นอยู่นี่หรือเขียดในผู้ใด
อ
นี่ยายเจือนว่าในืนี่แหละพี่น้อง
ม อืม
ลำสังขารเอา เอาคนปัวคนน่ะแล้ว
อืม
แต่นอกนั้นแล้วก็บอกเคยลำ
แม่น
ก็เลยลำเป็นมาเลยนี่แล้ว
โอ
ข้าเจ้าก็ไปจ้างจักกีบดอกพี่น้องเอ้ย
้ เพิ่นรำให้เพิ่นบ่
ลำให้ข้าเจ้าก็ไปจ้างจักกีบ
อ่า แตะกี้ก็ไปปัวคนเนาะ
บ่จ้างบ่ว่า แต่ว่าพอใจลำจังไปลำดอกเด้
แม่นเพิ่นก็ไปรำแบบไปปิ่นไปปัวเพิ่นแบบสินะพี่น้องเอ้ย
อ ขอฝากเสียงเพลงไปฮอดเด้อเด้อเจ้าถูกทาน
ยายเจ้อเป็นคนบ่เครียดบ่ร้ายพี่น้องเอ้ยเป็นคนแบบสิแหละ
แต่ว่า นี่นะ แม่ใหญ่จื้อก็เฒ่าแก่แล้ว
แม่ลาคลิปให้ เอฟ ซี เฮาหน่อยแม่
ขอลาเด้อท่าน ทั้งแอบซีคนอื่นทุกทาน แม่นอยู่ไกลคันอยู่ไกล อย่าได้ลืมเด้อเจ้าทุกคน คลิปนี้นี่เนาะแม่ยายจืนก็ขอลาก่อน
ฮะ แม
ถ้าคลิปไม่เด้อ
่น
ต้องเจอกันเด้ออีกครั้งใหม่
แม่นไปเลยพี่น้องเอ
ขอข้อบพระคุณ
ย
บุญหลายเด้อเฮาจังมาพอ
แม
ขอบพระคุณเด้อพี่น้อง
่ ไปแล้วสู้ๆเป็นกำลังใจให้แม่เจนเข้ามาหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไม่หลายเนาะ เป็นกำลังใจแม่เจนเข้ามาเรื่อยๆหน่อยเด้อขอขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าสบายดี <laughs>